Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวีวันนี้อยู่ Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับผม แม่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเล่นแบบไม่บันทึกนะก็ชนะ ไม่มีหลักฐานด้วย <laughs> เอามาดูว่าถ้ารอบนี้บันทึกแล้วมันจะชนะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอเคจอร์ดี้หายไปไหนเอ่ยมาแล้วครับผม ยะ เนี่ยผมยังโหลด skin ไม่เสร็จนะดูยังเป็นทรงเดิมผมคิดว่าจอร์ดี้มันคงจะแต่งตัวเทพๆอยู่นะ อ่าเราไม่ลงครับเราไม่ลง เราจะไปบ้านหลังที่สองของเราครับสกีทาวครับ ขอเช็คแผนที่ดูก่อน จอร์ดี้กับผมรู้ๆกันดีครับว่าต้องลงที่สกีทาว อืม ด่วนเลยครับด่วนเลย เฮ้ยล่าเลยเหรอ ทำไมจิตใจโหดเหี้ยมแบบนี้เนี่ย
Engaging the enemies.
โหจอร์ดี้โหดเหี้ยมจริงๆแหม ไม่ไหวครับเราไม่ทารุณสัตว์ขนาดนั้นครับ ตกใจหมดเลย จอร์ดี้ต้องกลับไปขึ้นฮอนะ เอ้าก็บอกว่าอย่าเพิ่งฮิว หลังคาคิวเฮาส์ ฉันมีข่าวดีจะบอกฉันไม่มีปืนไรเฟิลนะจอร์ดี้ <laughs> ฉันกลัวจะเป็นเหมือนกับนัดก่อนๆนะที่เรามาอยู่เนี่ยแล้วมันก็ ดิ่งฮอลงมาจัดการเราทั้งคู่ แกไม่ได้เอาฉันไป จอร์ดี้
The airdrop is coming.
ให้ตายสิลืมกันได้ไง หาต้นไม้หลบได้เลยจอร์ดี้
Engaging the enemies.
รถถังโผล่มาตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละนะ โอ้ ปืนหันมั่วไปหมด จอร์ดี้ เราลงไปฟาร์มก่อนเลยดีไหม เฮ้ยมีคนคนหนึ่งอยู่ที่ตึกข้างล่างเห็นไหมตึกฟ้าฟ้า เห็นไหม นั่นนะมันมามุมตึกแล้ว
Enemy down. Engaging the enemies.
ฉันจะไปยอดเขาตรงนั้นจอร์ดี้ มีมีมีคนมามีคนมา อยู่ข้างหน้านายเลยจอร์ดี้กำลังวิ่งลงเขาไปแล้ว มีคนมามีคนมา มีคนมา รอรถถังรอรถถัง จอร์ดี้เอางี้ไหมเอาคนหนึ่งบินฮอขึ้นไปอยู่ข้างบนนะอยู่ให้อยู่ตรง เหนือเอเรียไว้อะแล้วคนหนึ่งล่างข้างล่างดีไหม นายบินฮอแม่นไหมถ้าไม่แม่นนายลงไปหรือจะให้ฉันไปล่าก็ได้แล้วแต่ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่ต่อสี่ Family Game แล้ว บินเล่นตรงนั้นแหละบินไว้เหนือหัวฉัน
The airdrop is coming.
บินเล่นไว้จอดี้ <laughs> ชนะเฉย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยสงสัยมันเข้าวงไม่ทันหรือเปล่าวะ มาเลยใครอยากจะลงมาดวลกับฉันก็ลงมาสกีเท้า เดี๋ยวดูแมปกันแป๊บหนึ่ง เราจะไปที่ black market เลยดีกว่า หรือว่า เราไปตรงกลางเลยจอดี้มันเป็นเกาะไปปักหลักตรงนั้นเลยไหม มันเป็นเกาะเลยนะถ้าเราไปยึดก่อนนี่ได้เปรียบนะ ขนอาวุธไปเยอะๆเลย ไปไปเลยไปเลยก่อนที่คนเขาจะไปเยอะกว่านี้ ตามนั้นเลยฉันปักให้แล้ว เอาไปตรงกลางเลย แต่อย่าทำฮอพังนะเผื่อมันย้ายฝั่งเราอาจจะต้องใช้ฮออีก เราแคมป์ในบ้านนี้ดีไหมเฮ้ยมีคนมา โอ้ไม่ทันเว้ย ยังไม่ได้คิวเลยอะ
Engaging the enemies. Enemy down.
จอดี้ ไปอีกที่เลย มามามา
Engaging the enemies.
ในบ้าน
Enemy down.
มันยิงไม่โดนฉันเลยแต่ว่าก็เกือบๆมานะ ไม่น่าจะมาเดียว อีกคนนึงไปไหนไม่รู้ ระวัง ระวังด้วยจอร์ดี้ เห็นละ เชี่ยไม่โดนเลย หลังบ้านสีแดงจอร์ดี้ เอาคนละคันเลย ไหนคนเดียวอยู่ไหน ออกมาสิ อืมได้รถถังแล้วดีอย่างนี้นี่เอง ออกมาสิ เจ้ามนุษย์กระจ้อยร่อย ทำไมยิงไม่โดนนาทีวะ <laughs> โอ้ย สอง ได้เวลาแล้ว แมตช์สุดท้ายครับ มาดูครับว่าเราจะชนะสามแมตช์ซ้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าทางสกีเท้าน่าจะสุดท้ายแล้วครับเนี่ย ใจเย็น เฮ้ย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  ไม่ปืนไม่มีปืนปืนปืน เราไม่ได้อยู่ในวงจอดี้แผนเราจะต้องเปลี่ยน อย่างไวเลย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็ ไรเฟิลด้วย เตรียมสกีไว้ด้วยนะเราจะ ออกเดินทางแล้วเดี๋ยวดู map ก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมีคนมา
Engaging the enemies. Enemy down.
เพื่อนมันมาด้วยสิ โอ้ยมองไม่เห็นบ้าจริง เฝ้าให้หน่อย อ่า จอร์ดี้ คงใกล้ๆกับที่เดิมมาแหละ เราจะไปเลยเพีย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ไป center เลยเพื่อน ไปที่พาย P I E R เราจะลง เราจะลงที่ที่ใกล้ ที่ใกล้น้ำที่สุดนะ ที่ด้านหลังเป็นน้ำอ่ะ มันน่าจะปลอดภัยดี คิดว่าไม่ยังไม่มีใครไปนะเนี่ย อาจจะมีแล้วก็ได้เพราะว่ามันน่าจะโหลดโดดลงแถว ไปลายอะไรเนี่ย ฉันจะโอเคนี่แหละใกล้สะพานสุด เยี่ยม เราก็จะกระจายอย่างนี้แหละดีแล้ว เคนนายจะปลอดภัยกว่าฉันนิดนึง เพราะว่าฉันอยู่ใกล้สะพานนะ เผื่อไอ้พวกกรวกมันมาทาน ผ่านมาทางสะพานเนี่ยฉันจะโดนเต็มๆเลย แต่ถ้ามีรถถังโผล่มาก็จัดรถถังเลย จัดคนนึงก็ได้ แล้วก็เอารถถังอีกคันนึงไปยิงอีกคันนึงให้ระเบิดเลยก็ได้ แล้วฉันจะเฝ้าอยู่ข้างบนให้ เราต้องกระจายกำลังช่วงสุดท้ายนะ จะดูท่ามัน เฮ้ยมีคนมีคน
Engaging the enemies.
มันวิ่งไปแล้ว เห็นไหม มันวิ่งไปตรงนู้น แต่ว่าช่างมัน ตัวนึงอยู่บนสะพาน
Enemy down.
เรียบร้อยแล้ว มีคนขึ้นมาหาฉันจอร์ดี้ บ้าจริง นี่ตายสิมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้มันเล่นเป็นนะเนี่ย เกือบโดนอะ ตายอีก เหลือเจ็ดแล้ว ไอ้ตายสิจอร์ดี้ ฉันสู้ไม่ไหวนะหกเนี่ย โอ้ สัตว์เอ้ยโดน วงบีบตาย ไม่เห็นว่าตัวศัตรู พอแล้วพอพอพอจะดีพอพอ จบแล้วนะครับโอ้โห นี่ฮะ สุดท้ายอย่างกากเลยมาโดนวงบีบตายครับแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
So now I gotta say goodbye.